เบิ่ง อย่าเข้ามานำ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาที่ผักเฒ่าแม่ ลูกเขยเป็นคนขุดหนาน แม่เฒ่าเป็นคนปลูกพี่น้อง งามอีหลีผักบั่ว อันนี้ผักบั่วปนผักเทียมนำพี่น้อง แล้วก็มีผักชีลาวพี่น้องเอ้ย สองหนาน อันนั้นผักอีเลิศพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ วันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นผักแพรว ต้นบักหุ่งเตี้ยพี่น้องเอ้ย อันนี้มีข่าวดีคือเก่าคือเดิมพี่น้องจ๋า เออ หมด นี่ก็สิเป็นผักหอมเปรย์พี่น้อง ผักชีใบเลื่อย มันเป็นขนาดใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่ใหญ่ใบมันน่ะ เพิ่นถืกอันดินใหม่ ดินอันขุดขึ้นมาโลดงามพี่น้องเอ้ย กับฝุ่นอันขี้ถ่าน อันนั้น ตัวนี้ผักกาดพี่น้อง กำลังออกมาแจะมาแจะ เฮาหมัก เฮาห่อใส่ใบตอง เอ้ย โอ้ บ่แดงไฟ ห่อใส่ผ้านี่เด้อพี่น้อง 3-4 คืน เฒ่าแม่เอามาหว่าน อู้ คัน เข้าไปให้หมดลุ่มตัวเองบาดนี้ โอ้ย อันนี้ก็เป็นผักเสริมพี่น้องเอ้ย บ่อยากงามปานใด ตัวนี้ก็สิเป็นต้นหอมชี สีมือข้าน้อยเอง งามบ่คะ อันนี้ผักบั่วแบ่งพี่น้อง นี่ผักบั่วเลยหั้นแหละพี่น้อง ผักบั่วแบ่ง สิปลูกสวนจ่อมอยู่บ้านปีนี้พี่น้อง อยู่นาบ่ได้ปลูกเนาะ เพราะว่าปลูกยามใดก็ได้เนาะ หว่านกิน เฮาปลูกเบี้ยไม้หั้นแหละพี่น้อง มื้อนี้มีข่าวดีพี่น้องจ๋า เดี๋ยวก็ได้ไปลงหลุมแล้วนะคะ บรรยากาศวันจันทร์มื้อลมหนาวพี่น้อง เด็กๆ ลูกๆ ก็ไปโรงเรียนเบิดแล้ว พอดีแท็กก็เข้ามากินข้าวแล้วก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่เฮากับเฒ่าแม่ แล้วก็ต่อไปกับเฒ่าแม่ก็สิอยู่เฮือนผู้เดียวบัดนี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องจ้า กราบสบายดีอีกรอบพ่อแม่พี่น้องจ้า ก่อนอื่นก็ขอบคุณเอื้อยใจดีทางเมืองนอกเนาะ เพิ่นเห็นเฮ็ดอิหยังกันดูพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งนำกันพี่น้อง รอลุ้นนำกัน เดี๋ยวจั่งว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ลูกสาวลูกชายก็ไปโรงเรียนแล้ว พ่อเพิ่นก็เข้ามากินข้าวแล้วก็ไปเลยพี่น้อง หาเวียกหางานเพิ่นนั่นแหละ เฮาก็สิไปธุระต่ออีกพี่น้อง วานนี่ก็จนบ่ได้นั่ง มาแต่หับเอาของก็ไปสระหัว แล่นไปสระหัว เจ๊ดำโทรเข้ามา น้องโซล่าโทรเข้ามาให้เจ๊ดำโทร สระหัวแล้วก็ลงไปหลับเอานี่แหละพี่น้อง จนค่ำจนมืดไปกับลูกชายพี่น้องจ้า แกะได้แล้วแม่ ມັນມີຫຍັງທາງໃນນີ້ພີ່ນ້ອງ? ໂອ້ ບັກໃຫຍ່ໆໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນຫຍັງນີ້ນະ? ແມ່ແນມມາດູ. ມັນທາງໃດ ທາງກົ້ນທາງຫົວນີ້? ປາດ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ເຮົາວ່າມັນນ້ອຍໆ. ໂອ້ຍ ຄັ້ງແລກພີ່ນ້ອງເອີຍ ດີໃຈເດ້. ກະລາຄາກະແພງເຕີບເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ທາງໜ້າຫຼືທາງຫຼັງມັນອັນນີ້ນະ?
ມັນໝົດອີກງອດກ່ອນ.
ພາເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນເຂົ້າເຊົ້າເລີຍກັບເຖົ້າແມ່ສອງຄົນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຟອງນ້ຳນີ້ກໍມັນໃຊ້ປະໂຫຍດໄດ້ບໍ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັ້ງແລກ ປ້າ ເຮົາວ່າມັນນ້ອຍວ່ານີ້ ຂີ່ລົດຈັກໄປຖາມເອົາກັບລູກຊາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຫູບມັນ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ກິນຍັງອີກແຂ້ງພີ່ນ້ອງ.
ດີໃຈຂະໜາດເລີຍ. ອ້າວ ແຫວນມັນບໍ່ນີ້? ລໍລຸ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ວ່າມື້ໃດຊິກິນໄດ້ໝໍ້ກະທະ ໝໍ້ກະທະສຽບໄຟຟ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບກິນໝູກະທະ ໝູຈຸ່ມຫັ້ນແຫຼະ. ເພາະວ່າເພິ່ນເຫັນເຮົາກິນກັນດຸເນາະ ເພິ່ນໃຊ້ແຕ່ໝໍ້ກະທະໃສ່ຖ່ານນັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ແນວໃດລະບາດນີ້ນະ? ຮະ? ອັນນີ້ມັນສຳລັບແນວອັດບໍ? ແນວໃສ່ສະຫົວມັນ. ອີວ ແນວໃດອີຫຍັງສະນີ້ນະ? ເຮັດບໍ່ເປັນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກແມ່ນຫຍັງອັນນີ້. ອັນນີ້ມັນນະບໍ? ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ກິນດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງຄັກແທ້. ອັນນີ້ກໍໜ້າຊິແມ່ນອັນນີ້ມັນເນາະພີ່ນ້ອງ ແນວອັດຮູນ້ຳມັນໄຫຼລົງເນາະ. ນະພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ແນວອັດໃຫ້ມັນຮ້ອນ ອັນນີ້ແນວຍ່າງແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ໝ່ອງນີ້ນະ ອັນນີ້ກະຮ່ອງໃສ່ນ້ຳຊຸບມັນເນາະ. ໂອ້ ມີໝ່ອງປິດໝ່ອງເປີດອີກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <coughs> ກັບທັງຄ່າສົ່ງຄ່າຫຍັງກໍຊິປະມານ 1000 2000 ນີ້ຈັກເນາະ. ນີ້ກໍລາຄາຫຼາຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍຮ້ອຍເຕີບເນາະ ເປັນພັນກວ່າພຸ້ນຈັກ. ຂອບຄຸນເອື້ອຍໃຈດີຫຼາຍໆເດີ ທາງເມືອງນອກເດີ ທີ່ຈັດໜັກຈັດເຕັມມາ. ຄ່າໄປຮັບເພິ່ນກໍສົ່ງໃຫ້ຕ່າງຫາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປຮັບຂອງແຕ່ລະເທື່ອເພິ່ນສົ່ງມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ແນວເຂົາອັດແນວນີ້ເນາະ ຝາມັນ. ເກັບເມັດກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເຮັດບໍ່ເປັນດອກ.
หิวข้าวแล้วตอนนี้ ขอบใจลูกสาว ให้พรลูกสาวหน่อยแม่
ขอบใจเด้อนางเอ้ย ให้เจ้ามั่นเจ้ายืน ให้เจ้าฮั่งเจ้ามี ให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อ ให้รวยขึ้นกว่าเก่าเด้อนางเอ้ย
สาธุ
เอาเทิงเว้าเทิงกินได้แม่ กินแมงแคงคาโก้
ซื้อซอยเขาเจ้าเมื่อวาน ซอยแม่ฮ้างแม่หม้ายพี่น้องเอ้ย <coughs> แล้วก็เฮาก็ตำแจ่ว เฮาก็แบ่งออกไปให้บ้านหลังสีเขียว ค่ำๆ วานนี่เนาะ แล่นออกไป บอกว่าคันบ่กินแหละ ไปให้ฝากแม่น้องเทนเด้อ เขากินแล้ว ว่าซั่น
เขากินเบิดละ
อ่ะ เก็บก่อน มาแม่ มากินกันบัดนี้ เอาตัวนี้ยังบ่อันทันเก็บแม่
เก็บบ่เบิดมาแล้ว หาโลโลเลเล ตัวใดเป็นตัวใดเขาว่า
กินก่อนพี่น้องเอ้ย จังสิเก็บมา กินข้าวต่อ ยกเข้ามาเลยแม่
มีเทิงข้าวปุ้นได้พี่น้อง ข้าวปุ้นเพิ่นเอามาแต่
บ่าวหมีจ้า แต่เมื่อวาน
มาแต่เจ๊อำมาลา เฒ่าหมี
แต่เมื่อวานยังไม่หมด ขอห้ามกินใช่ไหม
เนี่ย
หึ
เนี่ย
ข้าวปุ้น มาพี่น้องมา กินข้าวเช้านำกันต่อ
โอ้ย บ่ได้อุ่นแกงหน่อไม้
ไปเวียกไปงานไผมัน พอดีไปรับเอาของเมื่อวานนี่ เห็นตลาดนัดน้อยๆ พี่น้อง ว่าสิซื้อกุ้งซื้อหมกมาเลย ผัดบ่มี ทางไปหั้นแหละพี่น้อง ก็เลยซื้อเห็ดบดแล้วก็เขียดโม่ แนวมักเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดบดอันกะ 15 บาทพี่น้อง พอดีซุปเทื่อหนึ่ง
น้องสิซิมแกงแมงดา
แพง
แพง
ขอบพระคุณทุกๆ ท่านเด้อ FC ทุกๆ ท่าน
เอาข้าวเช้านำกันหมดทุกคน มา มา
ขอบคุณเอื้อยใจดีทุกๆ คน ที่คอยเบิ่งแยงเฮาตลอดมา บ่ถิ่มบ่ปา เคยซัพพอร์ตเฮาตลอดมาเนาะ เป็นทั้งเมืองนอก ฝั่งไทย ฝั่งลาว
ขอบใจเบิดทุกๆ คนนั่นล่ะ
ขอให้เอื้อยทุกๆ คน FC ทุกๆ ท่าน อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน
ว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย เป็นแต่จ่มให้เด็กน้อยในเฮือน
ไหนหัวสิงไคแม่เก็บเอา มีป่นเขียดนำได้พี่น้อง ป่นเขียดโม่
เขาไว้ก่อน
เจ้าใจง่ายอยู่ไหม
โอ้ย ค่ะ จะมีง่าเลย
<coughs>
เรื่องตู้แล้วเนาะ
จำเพลงเขามากินเบิด
บ่เบิด เรื่องต้มหอยอีก
จะมาให้น้ำซุปใส่นี่
มื้อนี้ต้มจ้ำแจ่วนี่ล่ะ บ่แกง จ้ำแจ่ว ก็เปิดเป็นลูกงานลงแสบ
ไปธุระพี่น้อง ว่าสิไปชวนเจ๊ดำไปนำ เอาไปเป็นหมู่ เพราะว่าลูกชายเข้าโรงเรียนมื้อนี้ บ่มีผู้ใด <coughs> ไปเป็นหมู่ บ่อยากไปผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เขากินมาแล้ว เขากินมา เช้า
เอ้ย ก็เอาน้ำเกลือน่ะได้
งามๆ อะ
เริ่มตีกระดาษมัน ไปหลายเอา
แต่ยามหนาวนี่แหละ สิเฮาไปหา แซ่บพี่น้องเอ้ย
มันนั่นเกลือเด้อ เกลืออีหยังก็
เกลือกระสง
แม่น
เกลือกระตัน เกลือกระตัน เกลือ
เกลือฮูน มีน้ำใบเกลือฮูนน่ะ
แจ่วแมงแคงขาโคงพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บได้ เฮาตำใส่แจ่วพริกผงแล้วก็ <coughs> ต้นหอมหั่นแหละ ต้นหอมแล้วก็ผักบั่ว อันผักบั่วกับผักชี ต้นหอมก็คือผักบั่วหั่นแหละเนาะ
ซื้อซอยเขาเจ้ามาขายบ้าน อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวดุบดุดุบเดืองพี่น้อง เออ ซอยเพิ่น มึงออกมา เพิ่นสิเหยียบมึง
พาลูกออกมาเบิ่ง
สีขาว ไปถึงลูกมึงอยู่ดอก มันบ่ได้แพงลูกมาสวม
ตัวน้อยๆ เตี้ยๆ
เลี้ยงโคกีพ่อใหญ่ก็เป็นทุนๆ
งัดข้าวปุ้นกับบ้านนี่ ที่จะมาเลยเด้อ
มันเป็นคือคำเขา มันเป็นคำว่าอยู่
วานนี่บ่เห็นแดดเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีแดด
มื้อนี้สิแดดแต่เช้า
มื้อซืนนี่ก็แดด
มันขี้เมฆหลายเด้วาน
คือเฮาไปบ้านบ่าวร่อนน่ะ วานนี่หนาว ลม เจ้าบ่กินบ่ จะลองชิมเบิ่งฮะ
กินเลยเด้อ คืนนี้จับหนึ่งแล้วก็ข้าวเขาเอาไปกิน
ค่อยๆ หนทางบ่ได้หดซ้ำพี่น้องเอ้ย วันจันทร์ แต่มันเป็นวันพฤหัส อากาศไม่ปลอดโปร่งเลยพี่น้องเอ้ย กินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้องเอ้ย ฝีมือบ่าวหมีนี่สุดยอด กินมื้อสามเวลาก็ได้พี่น้อง ข้าวปุ้นน่ะมัก โอ้ โหลดหลายขนาดพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สำบายดีพี่น้อง